และนี่คือน้องยากจอห์นคุณหนูรักสะอาดที่มีฝันอยากเป็นดารา แต่อยู่มาวันหนึ่งที่บ้านของน้องก็เกิดล้มละลาย ทำให้น้องเนี่ยต้องออกมาจากครอบครัวและหาเงินเพื่อประทังชีวิต และทำตามความฝันของตนเอง จากยากจรสู่ยากจน เราไปดูชีวิตของเขากันครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ gameplay เนี่ย เรามาดูชุดของน้องกันก่อน อันนี้จะเป็นชุดลำลองของน้องเนาะ ชุดทางการ ชุดเล่นกีฬา ชุดนอน ชุดงานเลี้ยง ชุดว่ายน้ำ ชุดฤดูร้อน แล้วก็ชุดหน้าหนาวนะครับผม ส่วนปณิธานเนี่ยเราก็เลือกเป็นเศรษฐีรวยเลิศนะครับ แล้วก็อุปนิสัยของน้องเนี่ยผมเลือกเป็นอุปนิสัยบ้าบ้อง กระฉับกระเฉง แล้วก็รักสะอาดมานะครับ มาเรามาเริ่มกันที่ฤดูร้อนก่อนเลยนะครับ ก็เอ่อซีรีส์นี้เนี่ยผมก็อาจจะมีแพ็คเสริมบางแพ็คมาด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความลื่นไหลในการเล่นเนาะ ส่วนเมืองที่เราจะอยู่ แน่นอนว่าต้องเป็นเมืองที่มากับภาค Get Famous นั่นเองนะครับ ซึ่งที่ดินก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เราก็ขอเลือกเป็นที่ดินตรงนี้เลยละกันนะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณของสวนมิราสนะครับ มาเรามาซื้อที่ดินนี้กันเลย เราก็ขอซื้อแบบเอ่อไม่ล้างที่ดินแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบบเออมันมันจะได้มีอะไรนิดนึงให้เราได้ดู เราเข้ามาในที่ดินแล้วอย่างแรกเลยแน่นอนใส่สูตร Trading Sheet True ไปก่อนเลย แล้วก็ Money ศูนย์ เพียงเท่านี้น้องก็มีเงินอยู่ศูนย์ซิมโมเลียนแล้วนั่นเอง อย่างแรกของ Rag to Riches เลยน่าจะเป็นการหาของขุดเพื่อจะหาเงินนั่นเอง แล้วก็เจอที่ขุดตรงนี้แล้วก็ให้น้องมาขุดเลย ซึ่งโอ้โหน้องขุดแบบหรูๆ เราได้เป็นชิ้นส่วนอัปเกรดทั่วไปมานั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีหินให้น้องได้ขุดเพิ่มอยู่ ซึ่งน้องดูเศร้าสร้อยนะ อืม ซึ่งเราได้อะไรมา ได้เป็นลายแทงสมบัติ เฮ้ย ขายไม่ได้ ทำไงดี อันนี้เราใช้ไม่เป็นอ่ะ น่าจะทำอะไรได้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เอออุ้ย ตรงนี้มีอีกอันนึง ให้น้องมาขุดเลย มาเลย ก็มีงานอะไร ได้เป็นกล่องกาลเวลาลึกลับมาขายได้เจ็ดสิบสิบ ขายเลยแล้วกันนะครับทุกคน จากที่เราดูในแมปคร่าวๆแล้วอะ คือ เอ่อ สถานที่เนี้ยของแมปของ Get Famous เนี่ย คือมันไม่มีที่ให้ขุดเลยเว้ยทุกคน เราเลยคิดว่าเราน่าต้องพาซิมไปที่เมืองอื่นแล้วล่ะ ซึ่งเราก็ซูมออกเลย กดเดินทาง let's go เราก็ขอพาซิมไปที่เมือง เอ่อ โอเอซิสสปริงดีกว่า แล้วกันนะครับ เพราะว่า เออ ผมคุ้นๆว่ามันจะมีที่ให้เราได้ขุดอยู่บ้าง เนาะ โอเค เรามาถึง Oasis Spring แล้วนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นน้องยากจนกับบรรยากาศของเมืองทะเลทรายนะ ซึ่งเราก็ต้องเวียนหาก่อน เรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเหมือนที่คิดเอาไว้เลยนะทุกคน ตรงนี้มีที่ให้ตกปลาซึ่งน้ำตื้นมาก แล้วก็พาซิมมาตกก่อนแล้วกัน อาจจะมีตรงอื่นอีก ซึ่งเราก็ต้องใช้เวลาหาแป๊บหนึ่ง คือบ่อมันดูตื้นแต่มันมีปลาให้ตก งงมาก เอาล่ะ คือจำได้ว่ามันมีเยอะกว่านี้ใช่ไหม ตรงนี้มีห้องน้ำมีอะไร อ๋อนี่ไงเจอแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโซนนั่งเล่นนิดนึงถูกไหม แล้วก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นที่ขุดที่เราเจอ ก็มันสามารถขุดตามลายแทงสมบัติได้เราใช้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันขายไม่ได้นะครับ ก็มีทางเดียวก็น่าจะเป็นใช้ลายแทงนี่แหละ ในการขุดหาสมบัติเนาะ ก็มันเป็นกระดาษเก่าชำรุด โอเค ค่อยว่ากัน ก็อันนี้น้องยากจนตกปลาได้สักตัวหรือยัง ยังไม่ได้เลย มันโดนแกง โดนแกงไหม ไม่ โอเค งั้นยกเลิกตกก่อนแล้วกัน เพราะว่าน่าจะช้าแล้ว เราไปขุดตามลายแทงสมบัติก่อน ไปเลยน้องยากจน โอเค น้องมาถึงแล้ว เออ ขุด ไปเลย ได้อะไรเอ่ย เราได้มาเป็นอะไรอะ กล่องกาลเวลาอีกแล้ว อุตส่าห์ได้ลายแทงมา กดเปิดออกเลยแล้วกันนะครับ เผื่อได้ของแพงนะ ได้โกดบอยมาร้อยซิม โอ้ย รวยละ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณร้อยเก้าสิบซิมโมเลียนนะครับ เดี๋ยวเราให้น้องยากจนเนี่ยมาจับกบก่อน เพราะว่าเออเราก็ต้องหาเงินนิดๆหน่อยๆ เพื่อเป็นการประทังชีวิตนะครับ ได้กบมาก็ขายไปเลยนะครับ ได้มาร้อยยี่สิบซิม คือตอนนี้เริ่มรวยแล้ว เราก็มาหาอะไรขุดต่อเหมือนเดิม มาน้องยากจนมาขุดแล้ว คือลุ้นมาก คืออยากรู้ว่ามันจะได้อะไรราคาเท่าไหร่ ได้อะไรอะไรอะ เทอร์ควอย ยี่สิบสี่ซิมเอง คือชื่อมันดูแพงมาก แต่ราคามันก็จึงหนึ่ง ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วหรือเปล่า ตรงนี้มีให้ตกปลา ซึ่งบ่อเล็กมาก คือน้ำมันตื้นมากทุกคนเห็นไหม แต่ว่ามันจะตกได้ปลาอะไร ปลาไหนจะอยู่ งง ก็เออ ก็หลังจากนี้ ก็ไม่รู้ว่า เอ่อ ซีรีส์นี้นะครับ จะมีกี่ภาคนะครับ สำหรับภาค Get Famous อ่ะ เพราะว่า เออ เราก็เพิ่งมาเล่น The Sims ไม่นานนะ เออ แล้วมันก็แบบไม่รู้ว่ามันจะจบที่กี่ part อีกกี่ part จะดัง จะรวยหรือจะอะไรเนาะ นั่นแหละ แล้วเราจะได้ปลาหรือยังอ่ะ ตกนานมากเลย ไม่น่าได้อะไรแล้ว ยากจนไม่ชอบการตกปลา ไม่ได้ไม่ได้ ต้องชอบ ต้องแบบไม่ยอมรับแล้วกันนะครับ ตอนนี้น้องปวดฉี่มากเลย เราน่าจะต้องให้น้องไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วคือเมื่อกี้ตกปลาก็คือไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะ ให้น้องมาเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน เพราะว่าน้องเจ็บฉี่มาก หลังจากที่น้องเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ย อ่า กลับบ้านไปเนี่ย ผมว่าจะให้น้องเนี่ย สมัครงานเลยแล้วกันนะครับ สมัครผ่านมือถือในการเป็นดารานักแสดงขั้นต้นนะ ให้น้องแบบสมัครไปก่อน เอาล่ะ เรากลับมาถึงบ้านแล้ว เราก็เหมือนที่บอกไปเลยนะครับ เราก็กดไปที่โทรศัพท์เลยนะ แล้วกดไปที่ เออ เดิน ไม่ใช่ธุรกิจนะครับ แล้วก็กดเลือกอาชีพที่ต้องการไปเลย ขึ้นยัง ยัง <laughs> ขึ้นได้แล้ว โอเค อาชีพนะครับ เราก็จะเลือกให้น้องเนี่ยเป็นนักแสดงเลยนะกันนะครับ เพราะว่าความฝันของน้องยากจนเนี่ยอยากเป็นนักแสดงชายชื่อดังระดับโลกเลยนะครับ อืม เราก็กดให้น้องเนี่ยเป็นนักแสดงชายไปเลยนะครับ แล้วก็เอเจนซี่เนี่ย มีบริษัทสองบริษัท ผมขอเลือกเป็นบริษัทไหนดีเดี๋ยวอ่านก่อนนะครับ อืม เอาเป็นบริษัทข้างล่างแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าแบบเออชื่อมันดูแบบบริษัทตัวแทนพรสวรรค์พิเศษสำหรับทุกวัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะยาก พวกเราส่งสมาชิกที่มีพรสวรรค์ในทีมเนี่ยไปรับงานที่มีบทบาทสำคัญ สมาชิกบางคนเนี่ยเข้ามาเป็นตัวประกอบ แต่ก็ยังมีบทพูดนะ
เขาว่างั้นก็โอเคเลย
Yarb.
อ่ะ งั้นเราเนี่ยให้ยากจนเนี่ยเลือกงานก่อนละกันนะครับ
Abana
ว่างานแรกจะเป็นอะไร ผมคิดว่าน่าจะเลือกเป็นโฆษณาสบู่รสเค็ม
Clearum Ganira.
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันได้เงินมากกว่า เอ่อ ไองานสร้างเพลงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมว่าเราต้องเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ยากหน่อย เรามีเงินอยู่ประมาณสามร้อยสามสิบสี่ซิมโมเลียนละ เราจะซื้อเตียงแบบนี้มันก็รู้สึกว่ามัน มันไม่เขาเรียกไง มัลติฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นเราซื้อเป็นพุ่มเลยกัน พุ่มให้น้องยากเนี่ยได้นอนแล้วก็ได้เข้าห้องน้ำนะครับ เลิศ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องพาน้องเนี่ยมาเข้าสังคมสักหน่อย เพราะน้องเนี่ยต้องการ skill ในการแบบเออพูดคุยเนาะ เราก็ต้องแบบเออพาน้องเนี่ยมาเข้าสังคม เพื่อจะให้น้องเนี่ยมี skill ในการพูดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีไมโครโฟน แล้วก็ยังไม่มีอุปกรณ์เพิ่มทักษะอย่างอื่นเลย เราก็เลยต้องพาน้องเนี่ยมาเข้าสังคมพูดคุยเพื่อ up skill กันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่คุยไปสักพักนะครับ นอกจากเราเนี่ยได้รับทักษะเสน่ห์ในการพูดแล้วเรายังได้รู้ด้วยว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนซกมกนะครับ ก็
Wabarani Charib.
นี่แหละ การพบปะสังคมหาพูดคุย
Zabris Kathara.
มาเราคุยประมาณนึงแล้วล่ะ เราให้น้องยากจนไปหาของกินหน่อย เอ้ย เฮ้ยมีไส้กรอกตั้งทิ้งไว้ทุกคน เรากินเลยแล้วกัน เจอของฟรีก็ต้องไปกินซะหน่อย ไปน้องยากจนรีบๆวิ่งไปเลย กินใกล้เสร็จแล้ว มันไม่สามารถเอาเข้าช่องเก็บของได้ แล้วพี่บ่าวนี่ใครเนี่ย มานั่งข้างน้องยากจนของเรา
Golarga Stumse, yef?
เออ เราก็ดีแล้วนะครับ น้องยากจนของเราก็ได้พูดคุยกับคนอื่นบ้างเนาะ
Speb Finarba
จะได้มีสังคมเพิ่มอีกนิดนึง
Wafatub Fiboze.
เอาล่ะทุกคนเราหันไปเนี่ยเจอหินให้น้องยากจนเนี่ยมาขุดหน่อยนะครับ เป็น passive income เล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าการขุดหินเนี่ยก็สร้างรายได้ให้น้องได้ประมาณนึงเลยล่ะ จริงๆ เพราะว่าของมันก็ขายได้ยิบๆย่อยๆอะเนาะ เอาล่ะทุกคนน้องก็ขุดไปประมาณนึงแล้วล่ะ เราก็ได้เงินมาแบบนิดๆน้อยๆเนาะ ก็ให้น้องเนี่ยไปนอน ถึงแม้ว่าการนอนคืนแรกของน้องเนี่ยจะแบบไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ แต่น้องก็ต้องนอนนะครับทุกคน เพราะว่าเตียงของน้องก็คือพุ่มไม้พุ่มนี้นั่นเอง น้องก็ต้องนอนต่อไป สู้ๆนะลูก เช้าวันที่สองของน้องมาถึงนะครับ ต่อให้น้องจะนอนไม่สบายตัวไง น้องก็ต้องไปขุดดิน หารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเออนั่นแหละรายได้หลักของเราในตอนนี้ก็มาจากการแสดงงาน ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง แต่ระหว่างนั้นเนี่ย เราต้องให้น้องเนี่ยมาขุดดินหาของอะไรอย่างนี้ก่อน เป็น passive income เล็กๆน้อยๆ มันก็ได้ตังค์เหมือนกันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้โชคของน้องจะยังไม่ดีนะครับทุกคน เราก็เลยเออ งั้นเราเนี่ยให้น้องเนี่ยไปเข้าสังคมกันที่คาเฟ่ออคิดโกโก้เหมือนเดิมดีกว่า อืม ให้น้องแบบไปฝึกทักษะ skill การร้องเพลง การเล่นกีตาร์ แล้วก็ไปทำตัวเองให้สบายตัวตรงนั้นดีกว่า เช่นการเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ หลังจากเรามาถึงก็นั่นแหละ เข้าห้องน้ำก่อนเลยเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยก็จะให้น้องเนี่ยล้างมือไปเลยหลายๆรอบนะครับ เพื่อเพิ่มความสะอาดของน้อง เพิ่มสุขอนามัยไฮยีนของน้องนั่นเอง ในคาเฟ่ในเมือง Get Famous นี้นะครับ ก็คือคนก็ค่อนข้างพลุกพล่านนะ เราก็ให้น้องมาฝึกร้องเพลงก่อนเลยละกัน เป็นการเพิ่มทักษะ skill เล็กๆน้อยๆ แล้วตรงนี้มีดาราเหรอ ก็ไม่นี่ แล้วทำไมเหมือนมีปาปารัสซี่มาถ่ายรูป อาจจะยังก่อน โอเค ก็เราก็ให้น้องร้องเพลง up skill ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวให้น้องไปเล่นกีตาร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นการแบบ up skill เล็กๆน้อยๆนะ ให้น้องแบบมีติดตัวไว้บ้าง เผื่อแบบเราไปรับงานมาอะไรงี้ แล้วมันจะไม่หนักเกินไป เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เออเราซ้อมกีตาร์แล้วก็ไปนี่เลย เรานะครับไปหยิบน้ำของใครมาก็ไม่รู้มากิน ก็คือแบบอร่อยเลยของฟรี อร่อยเลิศ เดี๋ยวเราให้น้องไปเพิ่มค่าความสนุกหน่อยโดยการเต้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเต้น ก็คือมันก็จะเพิ่มค่าความสนุกได้แบบประมาณนึงเลยแหละ ก็เยอะเลยแหละ ไวด้วย ก็ให้น้องไปเต้นก่อน แล้วก็เราคิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้น้องเนี่ยไปหาของขุดในสวนสาธารณะรอบๆนี้หน่อยละกันนะครับ เพราะว่ามันมีที่ขุดดินอยู่พอดีเลย ไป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 ได้แล้ว ต้องรีบนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบประมาณเที่ยงครึ่งแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยมาแป๊บเดียว ข้าวก็ยังไม่ได้พาน้องไปกินเลยนะครับ ก็ชีวิตประจำวันของน้องก็น่าสงสารนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแรกๆเนาะกำลังแบบกำลังสร้างมองข้ามไปก่อน กล่องกาลเวลาพอเปิดออกก็คือเกลือมากอะถ้าเกิดขายจริงๆมันได้เจ็ดสิบบาทเลยนะเจ็ดสิบซิโมเลียนเออนั่นแหละ แต่ว่า พอเปิดเมื่อกี้ได้แค่ยี่สิบเอง เพราะงั้นก็ขายไปเลยเป็นกล่องนะครับเจ็ดสิบ เราก็พาน้องมา ย่างของกินหน่อยละกัน ใช้เงินในการย่างของกินกันเถอะ เบอร์เกอร์เจไม่เอาดีกว่า เอาเป็น ไส้กรอกย่างธรรมดาละกันนะครับ แล้วเราคิดว่าเออการที่เราอยู่ตรงนี้เรามีสิทธิ์พบปะดาราได้สูงนะ นั่นไง พูดถึงก็มาเลยดารา เดี๋ยวเราให้น้องไปขอลายเซ็นแล้วเอามาขายดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหม พาพาผมขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ ดูเหมือนเขาจะไม่ให้อะทุกคน อืม ขอได้ไหมครับ ขอเถอะครับ สุดท้ายเขาก็ไป จบเลย เรามากิน ไส้กรอกที่เราย่างเมื่อกี้ดีกว่านะครับ เพิ่ม energy กันสักหน่อย เพราะว่าตอนนี้คือน้องแบบหิวมากหลอดแดงสุดๆ งั้นเดี๋ยวเราเออเอาข้าวใส่ตัวเราก่อนแล้วกัน เผื่อเอาไปกินเป็นมื้อเย็นมื้อค่ำนะ นั่นแหละ เออหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับ เราก็ให้น้องเนี่ยมาขุดดินต่อ เพราะว่ามีดินให้ขุด แล้วก็เราน่าจะไปตระเวนหาดาราเพื่อขอลายเซ็นเอามาขายเหมือนเดิม แล้วเราก็เจอดาราคนนี้ เราให้น้องเนี่ยไปขอลายเซ็นนะครับ ไม่รู้เขาจะให้ไหม ถ้าเขาให้ก็คือเราก็จะได้แบบ กำไรจากการอ่ะเขาให้ นะครับ เราก็ได้ลายเซ็นของเขามาแล้ว เราก็ดูกันดีว่าเราจะขายเท่าไหร่ กี่ซิม ห้าสิบซิม ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวอีก ชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องไปคัดตัวนะครับ ซึ่ง เราก็คิดว่าน้องน่าจะพร้อมในการไปคัดตัวนักแสดงแล้ว เราก็นั่นแหละให้น้องมาร้องเพลงตรงนี้เลยแล้วกัน เป็นการเรียกรายได้นิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยได้เข้าไปในเส้นทางสู่ชื่อเสียงแล้วนะ ก็คือน้องมีดาวหนึ่งดาวแล้วใช่ไหม เออ เลิศอยู่นะ
Refs.
อ่ะ ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่น้องเนี่ยต้องไปคัดตัวนักแสดงแล้วนะ ซึ่งน้องก็ผ่านการคัดตัวนักแสดงอย่างแน่นอน นะครับ ก็ เขาบอกว่ายากเนี่ยไม่แปลกใจเลยเหรอ <laughs> ก็เรานะครับก็ จะต้องซื้อ กระจก แล้วก็น่าจะต้องซื้อกระจกนะครับ เพื่อมาพัฒนา ความสามารถน้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าแบบมันต้องใช้ทักษะการแสดงใช่ไหม แล้วก็การพูดคุย ซึ่งการมีกระจกเนี่ย มันก็ช่วยได้มากเลยนะ ในการแบบเพิ่มทักษะการพูดคุยให้น้องนะครับ แล้วก็ทักษะการแสดงนะ เป็นกระจกเล็กๆก็พอ และอีกอย่างนะครับ ที่น้องจะต้องซื้อน่าจะเป็นพวกซิงค์ล้างมือนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยต้องใช้ในการทำความสะอาดตัวเองให้สะอาดนะ จะไปตัวเหม็นเป็นนักแสดงอะไรตัวเหม็นไม่ได้นะครับ เราก็ต้องให้น้องเนี่ยมีซิงค์ล้างมือหน่อยก็มาล้างมือเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับ น้องยังไม่มีชักโครกในการขับถ่าย แต่น้องยังมีที่นอนที่เป็นที่ขับถ่ายให้น้องได้เหมือนกันนะครับ ก็คือพุ่มไม้นี่แหละ ยังไงเดี๋ยวน้องต้องได้ใช้นะครับ ตอนนี้กำลังสร้างก็ต้องมองข้ามไปก่อนนะเนาะ ไหนๆก็พูดแล้วนะครับ ให้น้องใส่ปุ๋ยให้หญ้าที่นอนของน้องเลยละกัน แล้วก็ให้น้องเนี่ยนอนต่อเลย จบๆนะครับ คือนอนดมขี้เยี่ยวตัวเองไปเลย เลิศสแมนแตนที่สุด นอนไปไม่ทันไรน้องก็รับไม่ได้กับกลิ่นของที่นอนตัวเองนะครับ น้องก็ตื่นมาแล้วก็ให้น้องเนี่ยมาฝึกซ้อมการแสดงแล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆเลยละกันนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ รอแบบเออพุ่มมันแบบระเหยความเหม็นไปก่อน แล้วก็ให้น้องค่อยไปนอนจนกว่าจะเช้านะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยจะต้องทำการแสดงในวันถัดไปนะทุกคน เราจะได้พาน้องไปแสดงกันละ
สวัสดียามเช้านะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยน้องนอนดึกมากเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงเช้าแล้วนะครับ ซึ่งน้องก็ต้องมาทำกิจวัตรประจำวันของน้องก็คือการขุดหาของมาขายนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยโชคดีมากมีดอกไม้ให้เก็บ ซึ่งน้องบอกว่าน้องไม่ชอบการทำสวน ซึ่งน้องต้องชอบนะครับทุกคนระวังครับ เพราะว่ามันจะเป็นอันดีเลยนะที่เราจะมี skill การทำสวนแล้วก็ชอบมันด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดน้องไม่ชอบก็จะใช้ชีวิตยากนิดนึง โอ้ ตรงนี้มีอะไรให้ขุดด้วย แล้วก็มีตรงกองทรายด้วยนะ หลังจากที่น้องขุดเสร็จนะครับ รายได้วันนี้ก็ อืม อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ซิมเมเลียนนะครับ แล้วก็ให้น้องเนี่ยมาทำไส้กรอกย่างกินสักหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องก็เออหิวมาก ตอนนี้เป็นสีแดงเลย โอ้ หลังจากที่น้องกินข้าวเสร็จไปได้ไม่นานนะครับ ก็มีเจที่ไหนไม่รู้นะครับ มาทำอาหารซึ่งน่ากินมาก เราก็จะให้น้องเนี่ยมากินข้าวของเจนี่เลยนะครับ เพราะว่าแบบมันดูจะอร่อยกว่าของเรา ถือว่าเป็นการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆในเมืองด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะเป็นดาราดังในอนาคตอ่ะเนาะ คือน่ากินมาก แล้วก็ทำความรู้จักกับเจไปเลย
แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับก็จะให้น้องเนี่ยไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปขอลายเซ็นดารากันที่ถนนฮอลลีวูด แล้วพอเรามาถึงนะครับก็นี่เลยคนนี้ให้ลายเซ็นเราเลยนะครับ ซึ่งเขาชื่ออะไรเราก็ไม่รู้แต่เราขอมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะสแปมขออีกรอบเลยรัวๆเพื่อจะขายได้อีกเยอะๆ ซึ่งผลประกอบการของเรานะครับก็คือได้ลายเซ็นมาสองอันก็ขายได้ประมาณร้อยซิโมเลียนก็โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ให้น้องเนี่ยมาฝึกซ้อมก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงเนี่ยน้องจะต้องไปทำการแสดงแล้วนะก็ให้น้องนะครับรีบเข้านอนเนาะ เช้าวันที่สี่ของยากจนนะครับ แล้วก็ให้น้องเนี่ยเคลียร์ตัวเองขุดดินอะไรเรียบร้อยก่อนที่จะมีหมายเนี่ยที่ชวนเราไปทำงาน ซึ่งเราก็ตามน้องไปทำงานกันเลย เมื่อน้องมาถึงที่ทำงานนะครับ เราก็เจอกับคุณจูดิเลย แต่ว่าตอนนี้นะครับเราต้องให้น้องเนี่ยมาเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ แล้วก็ให้น้องเนี่ยอัปเดตโซเชียลสักหน่อยว่ามาทำงานวันแรก อ่ะขั้นตอนแรกนะครับ เราก็พาน้องเนี่ยไปแต่งหน้าทำผมกันก่อน ซึ่งก็ได้ผมทรงเดิมเลยงง แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็ให้น้องเนี่ยมาแต่งตัวซึ่งชุดน้องก็คือหล่อมากเลยนะทุกคนสำหรับการทำงานแรกอ่ะเป็นตัวประกอบที่แบบเลิศ ให้น้องซ้อมการแสดงสักหน่อยนะครับ แล้วก็ให้น้องเนี่ยไปคุยกับเพื่อนร่วมงานนะ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปบอกผู้กำกับนะครับ ว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเข้าทำงานแล้ว มาถึงซีนแรกของน้องนะครับ สิ่งที่น้องจะต้องทำเนี่ยน่าจะเป็นการโปรโมทผลิตภัณฑ์ถูพื้นตานกแก้วนะครับ ซึ่งก็น่ารักดี ฉากที่สองนะครับจะเป็นฉากขับเรือนะครับ แล้วก็ฉากสุดท้ายเนี่ยจะเป็นฉากถูพื้นนะครับ ซึ่งเราก็ให้น้องเนี่ยถูพื้นแบบเฟี้ยวๆไปเลย อ่ะ จบงานแล้วนะครับ สิ่งที่น้องจะได้ก็คือเงิน ห้าร้อยห้าสิบ ซิโมเลียน แล้วก็รับคะแนนเกียรติยศนะ พอเรากลับมาถึงบ้านเนี่ยก็มีเพื่อนมาท่านะครับ ชวนมางานฉลองเลยนะครับ ที่ยากจนเนี่ยได้งานทำและ ก็พอเรามาถึงนะครับ เราก็จะให้น้องยากจนเนี่ยไปฝึกฝนเปียโน ซึ่งคุณจูดิมาด้วย เราก็ต้องขอลายเซ็นนั่นเองนะครับ ก็คุ้มเลยงานเลี้ยงเรา โอ้ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ทางบริษัทเอเจนซี่เนี่ยส่งข้อความมาหาเรา
ว้าว สตูดิโอส่งผลตอบรับที่ดีเรื่องการแสดงของคุณในโฆษณานั้น พวกเราไม่ค่อยมั่นใจว่าจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร โดยทั่วไปแล้วสำหรับพวกเราการส่งข้อแก้ตัวกลับไปสำหรับการแสดงที่แย่ๆเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนตัวแสดงแทนดีมาก แต่ยังไม่ต้องคิดนะว่าอยากให้เพิ่มเงินเดือนให้
สรุปมันดีหรือมันไม่ดีวะ เริ่มงง อ่ะ เอาเป็นว่ากลับบ้านมานะครับ เราก็ซื้อเตียงให้น้องยากจนหน่อย ให้น้องได้นอนสบายได้แล้วนะครับ เราก็สร้างห้องนิดนึง ติดประตูให้น้องนิดหน่อย ซึ่ง เอ่อ ติดเป็นตรงนี้ละกันนะครับ เราก็ให้น้องมานอน แต่นอนไปไม่ทันไรเนี่ย โจรมาบุกบ้านแล้วทุกคน ซึ่งเราก็ให้น้องยากจนเนี่ยโทรแจ้งตำรวจตื่นก่อนจ้ะ อย่าเพิ่งนอนจ้ะลูก น้องโทรแจ้งตำรวจแล้วน่าจะทันนะครับ น่าจะไม่มีของหาย หลังจากตำรวจมานะครับ เขาก็มารุมมาตุ้มกันก็จบ แล้วก็ของไม่หายก็โชคดีไป หลังจากจบเรื่องนะครับ เราก็ให้น้องเนี่ยมานอนบนเตียงครั้งแรกในรอบหลายวันของน้อง จากที่น้องเนี่ยนอนในพุ่มไม้โดนหนามแทงมาตั้งนานนะครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะให้น้องเนี่ยหางานออดิชั่นใหม่นะครับ เอ่อ ขอเลือกเป็นงาน อืม สร้างเพลงแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นงานใหม่แล้วก็ให้น้องได้มีทักษะในการเล่นดนตรีด้วย ซึ่งก็จะเริ่มคัดตัวเที่ยงของวันพรุ่งนี้เนาะ เราก็ให้น้องเนี่ยมาทำกิจวัตรประจำวันก่อนเลย แล้วก็อาหารเนี่ยขอให้รางวัลน้องหน่อยละกันในการทานแฮมเบอร์เกอร์นะ หลังจากกินไส้กรอกย่างมาหลายวัน ซึ่งวันนี้นะครับผมก็คิดว่าจะซื้อตู้เย็นให้น้องยากจนสักหน่อย แต่ก่อนอื่นก็ต้องขยายบ้านนะครับ ตู้เย็นก็ขอเป็นอันที่ถูกสุดเลยละกัน ก็ที่เราเลือกซื้อตู้เย็นให้น้องเป็นการ เอ่อ อัปเกรดคุณภาพชีวิตของน้องนะครับ ให้น้องเนี่ยได้มีการถนอมอาหารไว้กินได้หลายๆมื้อหน่อย จะได้ไม่ต้องทำอาหารบ่อยๆ แล้วก็ให้มันเสียของไปเปล่าๆนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มีแผนจะพาน้องออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะพาน้องออกไปข้างนอก เราก็ให้น้องทำความสะอาดอ่างล้างมือตัวเองก่อน ก็สถานที่ที่เราจะพาน้องไปนะครับ เป็นออคิดโกโก้นะ ให้น้องมาฝึกทักษะ แล้วก็เพิ่มค่าสถานะของตัวเองนะครับ ก็หลังจากที่น้องเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ย ผมก็จะพาน้องอ่ะ ไปออกกำลังกายสักหน่อยนะครับ เพราะว่าอะไร การจะเป็นดาราเนี่ยมันก็ต้องร่างกายแข็งแรง มีกล้ามเนื้อสักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นชุดออกกำลังกายของน้องก็คือหล่อมาก จริงๆนะ หลังจากที่น้องออกกำลังกายฟิตหุ่นฟิตกล้ามเนื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะให้น้องเนี่ยมาอาบน้ำแล้วก็ กลับบ้านกันนะครับ หลังจากที่น้องกลับมาถึงบ้านนะครับ ในเมืองเนี่ยก็มีการจุดพลุก็คือสวยมากทุกคน อืมเนี่ยนะเมืองของดาราก็คืนนี้ดึกแล้วนะครับ แล้วก็ให้น้องเข้านอนกันดีกว่า อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่หกนะครับ ก็วันนี้ตื่นมาน้องยากจนหิวมาก ก็เลยให้น้องเนี่ยกินแฮมเบอร์เกอร์ที่น้องทำทิ้งไว้เมื่อคืน และหลังจากนั้นเราก็ให้น้องไปทำกิจวัตรประจำวันของน้องนะครับ ก็ หลังจากที่น้องทำกิจวัตรประจำวันเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็มีเงินอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าๆซึ่งผมคิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการซื้อโดรนนะครับ การที่น้องจะเป็นนักแสดงได้แล้วก็มีชื่อเสียงได้มากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องซื้อโดรนมาถ่ายทอดสดมาอัดคลิป เพื่อที่จะเป็น passive income นะครับ หลังจากที่เราได้โดรนมาแล้วเนี่ยเราก็ให้น้องเนี่ยไลฟ์สดฝึกฝนการพูดคุยเลยนะครับ และที่สำคัญน้องขึ้นดาวหนึ่งดาวแล้วนะ เป็นผู้มาใหม่ที่โดดเด่นนะครับ แล้วก็งานในการคัดตัวนักแสดงของน้องเนี่ยจะเริ่มในอีกหนึ่งชั่วโมง เราก็ต้องเร่งรีบแล้ว หลังจากที่น้องไปออดิชั่นนะครับ แน่นอนว่าผลของน้องก็คือผ่านนั่นเอง ก็แน่นอนอยู่แล้วน้องยากจนของเรานะครับ เราเตรียมตัวให้น้องอย่างดีนะครับ แล้วก็หลังจากที่เรารู้ผลเนี่ย เราก็จะให้น้องเนี่ยมาอัด footage เก็บไว้ก่อน ซึ่ง เรายังตัดต่อแล้วก็ลงไม่ได้นะ แต่ก็อัดไปก่อนช่างมัน แล้วเรานะครับก็จะพาน้องเนี่ยไปร้านออคิดโกโก้เพื่อที่จะไป ฝึกเล่นกีตาร์แล้วก็หารายได้เพิ่มเติมนั่นเอง ถึงแม้ว่าเราจะได้แค่ทีละสี่ simoleon มันก็เยอะอยู่นะ ถ้าเกิดคนบริจาคให้เราหลายคนนะครับ ก็เลิศโย อุ๊ย อันนี้ใครชวนเราไปเที่ยวพ่วงกับหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ เขาชวนเราไปเล้าสาดแสงดาวสุกสกาวนะครับ ก็ชื่อมันดูเก๋กูดดูแบบเหมาะสมกับน้องยากจนของเราอยู่ในอนาคต แล้วก็พาน้องยากจนไปหน่อยละกัน หลังจากที่ยากจนมาถึงนะครับ เราก็ให้ยากจนเนี่ยไปร้องเพลงกับพี่สาวที่ชวนเรามานะครับ แล้วก็อยู่ๆก็มีโนมมาเนาะ เราก็เอาโนมใส่ช่องเก็บของ เพราะอะไร มันขายได้สองร้อยเจ็ดสิบห้า simoleon คือเรารวยเลยล่ะทุกคน เนี่ยมีสี่ร้อยแหละ หลังจากนั้นเราก็ให้น้องพูดคุยพบปะสังคมเมาท์มอยจนงานจบเลยนะครับ แล้วก็ พาน้องกลับมาบ้านเพื่อที่จะพักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องจะต้องไป ถ่ายงานแล้ว ก็ให้น้องเนี่ยมาพักผ่อนสักหน่อย อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่เจ็ดของซีรีส์นี้ครับ ก็ตื่นเช้ามานี้น้องก็รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็หิวเป็นอย่างมากเนาะ เราก็ให้น้องเข้าห้องน้ำไป แล้วก็หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จนะครับ เราก็ให้น้องเนี่ยไลฟ์สดกินข้าวกันไปเลย เพราะว่า เราจะเพิ่มยอด Subscribe นะครับ ยิ่งเพิ่มแบบคนมองเห็นเรามากขึ้น แล้วก็ไลฟ์ทำกิจวัตรประจำวันของน้องเลยว่าแบบนี่คือดินสู่ดาวนะ เออ แล้วก็วันนี้นะครับ มีเทศกาลต่อสู้เป็นแบบกิจกรรมของภาคซีซั่นเนาะ แล้วก็ให้น้องเนี่ย ตบตีกับใครก็ไม่รู้ เหมือนจะรู้จักกับยากจนด้วย แล้วก็ให้น้องตบตีกันไป ซึ่งการตบตีในอีเวนต์นี้นะครับ เราก็จะได้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็ ก็ดี <laughs> ถ้าต่อยกันแล้วมันดีกันก็ดี หลังจากที่ยากจนตบตีกับเพื่อนคนนี้เสร็จสักพักนะครับ เพื่อนของยากจนที่ชื่อว่าจานายก็อยากจะมาหายากจนที่บ้าน แล้วก็ ให้ยากจนเนี่ยไปตบตีเพื่อนคนนี้เลย <laughs> อีกสักแมตช์ ก็สนุกเลยวันนี้ วันอะไรวะเนี่ย หลังจากที่ยากจนต่อยตีกับจาไนเสร็จนะครับ ก็ได้พฤติกรรมประหลาดแบบใหม่มาเลยงงมาก ก็พฤติกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็น feel feel ประมาณว่า ไม่อยากให้คนที่ไม่รู้จักคนที่แบบไม่ใช่คนในครอบครัวมาแตะต้องร่างกายหรือลุกล้ำความเป็นส่วนตัวก็เอองงต่อยกับเพื่อนได้พฤติกรรมใหม่มา ก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้น้องยากจนเนี่ยมาฝึกซ้อมการแสดงสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาทุ่มหนึ่งของวันนี้เนี่ยน้องต้องไปแสดงแล้วเนาะ ก็เป็นอันดีเลย เพราะว่า น้องเนี่ยชอบการแสดงขึ้นมาแล้ว อืม เป็นนักแสดงมันก็ต้องชอบการแสดงอะเนาะ นี่แหละ หนทางที่แท้จริงของนักแสดงอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งตอนนี้นักแสดงอันดับหนึ่งของโลกก็ขอซ่อมซิงค์ล้างมือก่อนนะ เพราะว่าซิงค์ล้างมือพังนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาทำงานของน้องยากจนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็พาน้องมาที่กองเลย แล้วก็ พาน้องไปแต่งหน้าทำผมอะไรเรียบร้อยนะ ดูทรงแล้วก็น่าจะได้แบบทรงเดิม เพราะว่าน้องหล่ออยู่แล้วไง ทรงนี้มันก็ไม่ต้องแก้อะไรมาก แล้วก็พาน้องมาเปลี่ยนชุด ก็ชุดรอบนี้เหมือนจะเป็นคาวบอยนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนน้องจะเจ็บฉี่มาก แล้วก็พาน้องไปห้องน้ำก่อน นะครับ หลังจากที่น้องทำธุระเสร็จนะครับ แล้วก็ให้น้องเนี่ยมาพูดคุยกับเพื่อนในกอง ซึ่งโนมโผล่มาก็กะว่าจะเก็บ แต่เหมือนโนมจะรู้ทันนะครับ โนมก็หนีไปก่อน ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ให้น้องมาซ้อมการแสดง แล้วก็ ให้น้องเนี่ยไปพูดคุยทำภารกิจอีเวนต์เนาะ ทำภารกิจงานกับเพื่อนในกอง แล้วก็มาบอกผู้กำกับนะว่าเราเนี่ย พร้อมที่จะแสดงแล้วนั่นเองนะครับ ก็ฉากแรกนะครับที่น้องยากจนจะได้แสดงก็จะเป็นฉากแบบเล่นกีตาร์นะ ที่เราอุตส่าห์ไปฝึกฝนมาจากออคิดโกโก้นะ เออ แล้วก็ฉากที่สองก็จะเป็นการแบบขายกีตาร์นะครับ ก็คือ ขายแบบเก่งมาก แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นการโชว์ skill main vocal ยากจนเนาะ ก็จบงานนี้ไปก็ได้เงินมาอยู่ที่ ห้าร้อย กว่า simoleon ก็น่าจะน้อยกว่ารอบที่แล้วนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการหาประสบการณ์ กลับมาถึงบ้านนะครับ เราก็ได้รู้ว่าน้องเนี่ยได้เลื่อนขั้นเป็นโฆษกโฆษณาแล้ว เย้ ก็งานนี้ก็เลิกค่อนข้างดึกนะ เลิกเกือบตีสาม ก็ให้น้องเนี่ยมานอนหลับหน่อย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม